ผมมีวิธีที่จะดูแลดูตัวเองไหมว่ามันต้องเกิดอาการแบบไหนถึงบ่งบอกว่า ข้อเข่าเริ่มจะเสื่อมแล้ว
หลายคนก็จะมีอาการมาด้วยว่าเข่าเขาเริ่มมีเสียงก๊อกแกรกก๊อกแกรกขยับเข่าทีขึ้นลงบันไดทีนะก็จะมีเสียง อันนี้เขาก็จะมาปรึกษาละ อันที่สองก็คือบางทีแบบ มีกิจกรรมที่อาจจะเบาๆบิดพลิกเข่าแล้วบางทีเข่าบวมหรือไปเดินแค่นั้น เช่นไปเที่ยวมาเดินเข่าบวมตลอดทริปเลยอะไรเงี้ย
ครับ
ก็จะกลับมาปรึกษาครับ
สังเกตตัวเองเช่นขึ้นลงบันไดถ้ากรอบแกรบกรอบแกรบเนี่ยแสดงว่าหัวเข่าเริ่มที่จะมีปัญหาแล้ว
ใช่ เริ่มมีปัญหาละ
หรือเดินเดินนานๆยืนนานๆเริ่มปวดบวม
บางคนยังไม่นานก็ปวดบวมละ
อ๋อ แต่อย่างที่คุณหมอบอก ปัจจัยเรื่องอายุเนี่ยมาอันดับหนึ่ง
โดยส่วนใหญ่ก็จะเกิดในคนที่อายุ 40 ขึ้น
40 ขึ้นเองเหรอฮะ
ใช่ฮะก็คือ
เลอ
40 ขึ้นบางคนก็มาบอกว่าเริ่มมีเสียงกรอกแกรกเขาเรียก crepitation นะ
อืม
แต่โดยส่วนใหญ่ก็ประมาณ 50 กว่า 60 ที่จะมากันเยอะมาก
อืมอืม